อัศวินเขามีมองจิบอัศวินเขามีมองจิบตัวนี้
จะไปไหนกันครับวันนี้
ไปเจ้าใหญ่ลือใส่
ไปว่าครับ
โอ้ยบ่แมนไปวัดพระเหลาเทพนิมิตร
โอ้แล้วคือบอกข้าไป บัดพระเจ้าใหญ่ลือใส่
เออพระเจ้าอยากอยู่ใส่ก็จะไปเมื่อรุ่น
เฮ็ดแบบไหนคะจำบ่ได้
นี่ไงดูไอดินทำอยู่นะ
นี่องตาเฮ็ดแนวนี่
เออลายก็เบิ่งที่ละหมีตัวสีมันตัวสีหยังสีเหลืองบ่หรือสีหยัง
สีเหลืองทองทองสีเหลือง
นี่นะ เออ
กูจักอยู่บอกองตาสองสีเหลืองเออสองสีเหลือง เวลาเป็นโดเรมอน
เวลาระบายก็อย่าให้มันออกจากเส้นองศาระบายสีงามอยู่แล้ว
ไอ้นี่ก็ระบายสีงาม
ไอดินก็ระบายงามไอดินก็ระบายดีๆ
แต่ว่าเบิ่งตารถ
โอ้ยระบายงามจังได๋แนวหั่น ใส่ได้หลายสีงามๆ
ผสมกันเลยผสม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 เอาบอกว่าต้อง โอ้ ผสมแนวนี้ก็เป็นทางเดียว
เอาองศาระบายเร็วๆ
น้ำผสมมันก็เป็นแนวสี ลบลบออกลบออกลบออก อ่าตอนก็เป็นน้ำสีเหรอ เอาเอาอันอื่นบ่เอาอันนี้เหรอ
บ่ได้ครับ
อ่าเห็นหรอดี
ของระบายงามสิเปลี่ยนอันอื่น
อืมเดี๋ยว
พวกมันบอกให้ระบายดีๆตัว ลาระบายดีๆติล่ะ
เอ้พี่พูดไป ตกใจเบิดว่า
นี่เอาเอาจุ่มน้ำแล้วก็เอาผูกันมาใส่มาเช็ดนี่ซะก่อนเออเช็ดน้ำออก เอาเร็ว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  ป้าระบาย
ไปไปสีระบายสีงามว่าใครชนะ
อืม
ไอ้ดินค่อยเบิ่งการ์ตูนนั่นนี่อยู่แล้วมันเป็นรถหนู
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย สมใจละบ่
แม่แดงขายขนมอ้วนน้ำอย่าง ไอ้ลิงก็อยากกินขนมอ้วน เวลาเขาโตขนมอ้วนมาก มันกะขนมกินเลยมันนี่ เป่าอ้วน เมื่อนี่สนุกกินเลยแม่แม่มันเนี้ยเป็นเอียง องตาดินแล้วแล้วถ้าก็แล้วแล้วเหลือนี่ เหลือเหลือเหลือจะขา ไอ้ดินแล้วแล้ว แล้วแล้วอะไรอะ
เที่ยวระวังมันเปิดกางเกงนะ
ไอ้ไอ้เงินบ่
โอนไม่ได้ครับ
ว่าย
พอเสร็จแล้วก็กลับ
พ่อ
เราจะกิน
คะกินขนมกวนได้บ่ อยากกิน อยากแก่ ปากเอื่อย เออ
เวลากระท่าดอกไม้นี่แหละท่าดอกไม้สีหยัง
ไอ้ดินระบายแล้วแล้วเอาเอาดอกไม้สีชมพูแต่ว่าสีชมพูบ่มี
นี่ไงสีชมพูก็เอาสีขาวกับสีแดงสวมกันสิ เออเป็นไงสีชมพู
ไอ้ดินระบายแล้วแล้วก่อนองตานำก็แล้ว เหลือแตาขา
แจกเขากล้องอยู่นึง
ได้เหลือในตานี้
แจกเขากล้องน้ำกันอยู่
แจกนี่มือ
นี่เหลือตานี้
อ่านี่สีชมพูได้แล้ว
แกะ
นี่เราของแจก ข้างเต็มเต็ม
เบิ้งอันนี้ระบายสวยงามบ่
แต่อันนี้เลยที่งามกว่า
เขาระบายกันจักบาท
คนละสามสิบ
เด็กๆเมื่อนี่ย่าให้งบสองร้อยเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าว่าย่าไม่ได้ถือเงินมาเด้
<laughs>
อย่างนี้อยู่ว่าเนี่ยให้งบสองร้อยเด็กๆสี่คน แต่เงินบ่ได้เอามา
ครับ
เอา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  ไปถ่ายคนรอเนี่ย
สีปู
อืมอืมอืม
อันนี้สียังไหม
บ่ต้องเอาเดี๋ยวเอาเอาอยู่บ่
เขาเอิ้นว่าอะไร
เอาอยู่บ่เอา เอาไปความ
ไปแล้ว ไอ้ยิงกระเต็ดแล้ว
อืมอืมครับบอกดีครับมันเด้อ
ไอ้ยิงกระเต็ดแล้ว
เออเสร็จแล้วก็เศร้าระบายแบบนี้ระบายหลายรอบ
เอากลับบ้าน
ใบมันเด้ใบมันเด้
เอากลับบ้านได้
ใบมันเอา
เหลือเหลือตาเหลือตาเนี่ย
เอาสีเขียว
เหลือตานี้ทำเนี่ย เนี่ย
สวยงามมาก
ยงตาต้องขาอยู่
ไหลไหลมา
ยังคำยังก้นลายนะ
เอ้ยมายังความเดียวคนหลาย
เอ๊ะ มาหามาได้เลย โย่ ระบายยังมาแล้ว แล้วแต่ว่า ไอ้ที่เห็นห้อยนี่หินมา โคนเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ไป